สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพาเก็บหมากสาลีจ้า รู้สึกว่าเขาแก่เต็มที่แล้วจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งจ้ะ ว่าเหลือจักลูก <laughs> ว่าเหลือจักลูก เพราะว่าลูกชายมาเล่นฟุตบอลนะพี่น้อง มาเก็บกินซุมื้อซุมื้อ นี่จ้ะ เริ่มแก่คักแล้ว เริ่มแก่คักแล้ว ตอนนี้สิมาเก็บ เนี่ยพี่น้อง ก่อนหน้านี้ หม่องนี้เนี่ยสิมีหลายลูกบักคัก <laughs> มีแต่ลูกใหญ่ๆ ลูกชายเก็บกินมาเล่นฟุตบอล พากันมาเล่นฟุตบอลแล้วก็เก็บกินมื้อละหน่วยสองหน่วย จ้ะ ได้หนึ่งลูกแล้ว นี่พี่น้อง หน่วยบักใหญ่หนึ่งจ้ะ นั่งทางพี่ น้องจ้า นี่จ้ะ งามบ่ พี่น้องจ้า มื้อนี้ก็พอแค่นี้แหละ <laughs> มื้อรุ่นจะมาเก็บใหม่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ จ้ะ ขอบคุณจ้าที่รับชมจ้า ต้นสาลี่ปลูกเองนี่พี่น้องจ้า ประมาณ 4 ปีแล้วจ้ะ ปลูกเอง ชอบกินจ้ะ ชอบกิน มันเย็น มันเย็นท้องดี นี่ โอเค ไป